ก็ลูกใหม่ดูใหม่ดูใหม่ รีวิวรีวิวละห้าร้อยเตือนด้วย ลูกรีวิวลดห้าร้อยบาทจ้ะแม่จ๋ารีวิวลดห้าร้อยบาทนะตัวเทสโค้ดค่ะพี่ขานะคะราคาดีมากนี้รอเลยปักหมุดมาเลยแม่โหลายนี่ลายทะลุกระสอบมาแล้ว
ลูกค้าอยากดูรหัสอะไรพิมพ์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวหนูจะไล่เอามาให้
ได้ค่ะ ว้าวสีสว
โอ้ดูดิดูสีดิ
ย
เรากดกล้องออกมาแล้ววะกดแม่
มันมองไม่เห็นก้อน
มาเรากดกล้อง
นี่
ถอยหลังมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ได้ป่ะถอยหลังมาหน่อยได้ป่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้าดูสี
จะเป็นอะไรกล้องดีกว่า
อุ้ยสีดี
นี่โชว์
ป้าย
มาก
ตรงนี้แหละ
แพนด้าสวยเราดีอ่ะ
ใกล้ๆให้ลูกค้าเห็นเนื้อผ้าด้วย
มองเห็น โอเคค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ทวิตที่ออกแล้วบอสสวยอ่ะ
อุ้ยสวย อุ๊ยตายแล้ว นี่แค่หัวกระสอบนะนี่
กระสอบนี้เหลือสี่พันนะลูกค้า
พี่ออกก่อน
ใช่ค่ะ
บอกกูแก่ๆเงี้ยเหรอ โอ้โหเพิ่งเข้ามานะเนี่ยฟ้า
นี่เอาไปขายคู่กับเมื่อกี้ได้เลย
วิเลือดเวอร์มาก
ขายคู่กันได้นะ
งานเวอร์งานทวีต โอ้โหบอกเลยว่ากระดุมแบบบางตัวนี้กระดุมใหม่กิ๊กเลย
นี่ล็อตนี้มาเป็นตัวแปะ โชว์เลยจ้ะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยสวย
ได้ไหม
อุ้ยสวยมาก
สวยมาก ได้ไหม
อุ้ยตื่นเต้นเอาสิเอาสิแม่ขาลูกนี้เหลือสี่พันสี่พัน
เออ ล็อตนี้มาสวยละ
อุ้ยสวยนะ
สวยมากหูกระดุมเวอร์พี่ดูสิ
อันนี้ เอฟ เจ หนึ่งสองห้าไหมอะดิ
ใช่ค่ะ เอฟ เจ หนึ่งสองห้าแม่
อุ้ยสวย
สวยมากโอ้โหออกแต่ต้นต้นกระสอบเลยหัวหัวเลยเออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อุ้ยลูกค้าซื้อคู่กับ
เรา
เอฟเจแปดห้าได้นะ
ช่วงช่วงมกราเราไม่ได้ลงไง เอฟ เจ เราก็ปรับคุณภาพของเขาว่า อย่างเบอร์หนึ่งอะเราขอผสมฮาวายมาเยอะหน่อยเพราะราคามันหลักหมื่นก็ขอให้มันแบบมีตัวที่ลูกค้าทำกำไรได้หน่อย
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาปรับคุณภาพมาให้ลูกค้า
แต่มารอบนี้สวยมาก
สวย ดูดิใหม่มากเลย
นี่แจ็คเก็ต
อุ้ยเซ็ตคงเซ็ตเก็ต
มีแจ็คเก็ตผสมนะลูกค้า
ใช่ค่ะมีแจ็คเก็ตผสมไปแจ็คเก็ตออกแนวแฟชั่นอยู่นะเนี่ย
กระสอบนี้ขอรหัสหน่อยจ้า
รหัส
รหัสกระสอบรีวิวบอยไม้หนึ่งสองค่ะ บอใบไม้หนึ่ง
ค่ะ
บอใบไม้หนึ่งสอง
สองค่ะลูกค้าแจ็คเก็ตสูทนะหนึ่งร้อยกิโล สี่พันใช่ไหมลูกนี้เหลือสี่พันใช่ค่ะ
ลูกนี้ละสี่พันครับ ราคาดีมากพี่
มาเลยใครจะเอา
มารถ
สวยมาก เฮ้ย
นี่
รถนี้ผ้าใหม่มากเลย
ไม่มากค่ะบอสนี่ลูกค้าค่ะอันนะอันนี้ตัวสีดำนะตำหนิหูไม่มีเลยพี่กริบจริงๆอันนี้
ป้ายแพนด้าสวยรอเลยใช่พี่ขอบคุณมาก
อ่า
ขอบคุณมากที่รอหนู
ขอบคุณมากพี่น้องสี่สิบห้าโลล็อตใหม่เจอกัน
เดี๋ยวตอนนี้กำลังปรับคิงอยู่ดีเดี๋ยวไม่แน่อาทิตย์หน้าหนูบินจีน
แปดหนึ่ง
อาทิตย์หน้าบินจีนเข้าคิงนะ เดี๋ยวจะไปปรับคิงก็ต้องสวย
แบบ สว
อุ้ยสวยมาก
ย ทวิตลูกค้านี่ซูมเลย
สวยมาก
งานผ้าทวิตสวยเวอร์มาก
เวอร์
เดี๋ยวหนูเชื่อมต่อไป
โอ้ยอุ้ยสีนี้ดีมาก
โอ้ย ว้า
อุ้ยตัวนี้สีเวอร์นะ
ว ชอบอ่ะ
ทรง Hermès อะ
รู้สึก ดีใจอ่ะสวย
สวยสวยลูกนี้สวยลูกค้า
รู้สึกแบบว้าวทุกตัว
ว้าวนะ
เออว้าวทุกตัวเลย
ว้าวจริงเรานี้มาดี
มาดีค่ะแม่ สวยเลยลูกค้าจ๋า
มาเลย
เนี่ยพี่ซื้อ เอฟ เจ หนึ่งสองห้าคู่กับ เอฟ เจ แปดห้าได้นะซื้อคู่กับโฟไปเลย
ใช่ เอ้าวูอันนั้นก็เป็นวูอันนี้ก็แบบทวิตวูไปสิอ่า สวยนะ
สวยจ้ะ
ใช่นี่
งานสวยๆเลย
ตัวนี้เรียกได้ว่าแอบรวมเนื้อผ้าอยู่นะคะ
แอบรวมในผ้า
ใช่มีเนี่ยกำมะหยี่มีผ้าวูมียีนแจ็คยีนไป
นี่ นี่มียีนด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
ยีนมาหนึ่ง
นี่
แต่จริงๆแล้วไม่ได้ผสมยีนนะลูกค้าอันนี้น่าจะหลงมา
น่าจะติดติดหลงหลงนี่กำมะหยี่มีติดมา
หลงมาเอาหลงมา
กำมะนี่ครีม
เป็นงานญี่ปุ่นนะคะตัวนี้
สวยเลยจ้า
สวยมาก อุ้ย
ลูกฟูกมีลูกออกลูกฟูกอ่ะต่อด้วยลูกฟูกอีกตัวนึง
เอาเอามาสิเอา mix and match กันสวยมากค่ะ
เอาสิ เออสวยสวย
เลิศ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 เอาแยกไปที่ไหน
อยู่ไหน
ไซส์ดีค่ะลูกค้างานไซส์ดีมากนะ คอมเม่นี่แบรนด์ญี่ปุ่น ลูกค้าค่ะเออรหัสบอใบไม้
บทจะเงียบเงียบเหนื่อย
บอใบไม้หนึ่งสองนะคะ
เฮ้ยยีนมาอีกแล้ว
งานผ้าใหม่ที่มาติดติดมานะคะพี่ค่ะ
ยีนมาสองตัว
นี่แต่ว่าชอบมากเลยตรงที่มีติดประเภทผ้าทวิตไปเนาะนะคะติดงานทวิตติดแบบว่าเอองานผ้าวูไปแต่สวยเนาะมันมีกิมมิกอะเนี่ยงานบางตัวเนี่ยกระดุม luxury เวอร์
ใช่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวน้องนี่ค่ะส่งให้
นะเฮ้ยแบมสวยมากตัวนี้
นี่ ค่ะ
แจ็คเก็ตนี่กระดุมแม่ luxury มากนะ
สวยนะ
เออราชนิกุล
สไตล์เท่ๆ
ใช่ค่ะ
สวย
นี่ไปเออ แจ็คเก็ตงานสูทคือ
คนดีนะ
ไม่ได้ยินเลย
สมชื่อเขานั่นแหละนะคะ
ใช่
มันมีแบบ
สูทแจ็คเก็ตหญิง
ทรงสูทแบบวินเทจด้วยอ่ะลูกค้า
อืมสวย
อย่างเงี้ยขายดีนะจะบอกให้
ใช่ค่ะ
สวยค่ะ
เว้ยข่าวช่องเจ็ดเหรอ
เอาข่าว
ข่าวสามมิติเหรอ
เพลงมันไปแล้วแน่
เอา อยู่ๆก็เข้าข่าวเลย
อ่านต่อหน้าเจ็ดค่ะ
จะรั่วอยู่ไหมเนี่ย
อ่าข่าวต่อไปอะไรคะ
พิมพ์ผ้าอยู่เองแบบ
ข่าวต่อไปครบแล้ว
ลูกค้าอยากดูรหัสไหนพิมพ์ได้นะเดี๋ยวหนูไล่ให้นะ
จริงเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยอันนี้สวยมากอุ้ยตัวของแบมก็
ใครเป็น
นี่ก็สวย
สวย
สาวกป้ายไหนรหัสไหนถามได้นะลูกค้าว่าเข้าตอนไหน
สวยมาก ใช่ค่ะ
ของเจาะเข้าเยอะมาก
อุ้ยสวย
นี่งานผ้าคัตตอนผ้าลินินมีติดมาด้วยอ่ะ
อันนี้รหัส ซี เอฟ อะไรนะคะบอใบไม้หนึ่งสองค่ะบอใบไม้หนึ่งสองจ้า
บอใบไม้หนึ่งสองค่ะ มาเลยค่ะพี่ขาบอกเลยว่านะไม่ผิดหวังแน่นอนลูกนี้เหลือสี่พันถ้วน
สี่พันถ้วน
เท่านั้น สี่พันถ้วนอ่ะแม่ได้แบบงานทวิตติดไปเยอะขนาดเนี้ยแต่จริงๆพวกทวิตแบบเนี้ยโอ้หลักหมื่นนะ
จริง หลักหมื่นแม่
ใช่ไหมลูกนึงอ่ะ
แต่ลูกนี้มีให้ลุ้นไง
ใช่
มีผสมไป
มีผสมไป
มีผสมไปนะคะผ้าวูแนวแบบว่าแจ็คเก็ตวินทงวินเทจเนาะอีเจอด้วยสวยมากเลย
อุ้ยมันติด
อุ้ยเวอร์มากตัวนั้น
ที่ติดไป
แนว bomber
แนวบอมเบอร์
แนว bomber
อุ้ยตัวนี้สวยสวย
เนี่ยอุ้ยสวยอะ
ตัวใหญ่ไซส์ดีมาก ไซส์
เวอร์ ลูกค้าจะสวยนะ
อุ้ยเท่อะแบบ เนี่ยงานสูท
อุ้ย เหมือนเป็นโอ้ยสูท blazer เหรอ
ไม่ไม่ใช่ทรง blazer มันสไตล์แบบว่า
สูทแบบ
ใส่แบบไม่ได้ทางการเกินไป ไม่ได้ทางการจนเกินไปลูกค้าใส่ชิคชีคลุมคลุมอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อเหมือนใส่แบบ ลองลองเหรอ
ใครชอบ ซี เอฟ ได้นะลูกค้าอยากได้ลูกใหม่ก็มีนะ
ใช่ค่ะลูกใหม่ก็มีนะจ๊ะ
มาดูย้อนหลังได้
กดเลื่อนย้อนหลังได้เลย
ใช่เลื่อนคลิปเราเลื่อนได้เลย
<laughs> อันนี้ เลิศๆนะ เออ
ลูกค้าคลาสทรงเลยอ่ะสวยมาก
ใช่ค่ะพระทรงไซส์ก็ดีแม่เว้ยี
ใจด ลูกค้า
ผ้าไหมไหม
กระสอบรีวิวยังว่างเนาะกระสอบรีวิวยังว่างลูกค้าพิมพ์บอใบไม้หนึ่งสองมาให้น้องได้เลยแม่เออสวยสวยนะคะพี่
ผ้าค่อนข้างใหม่ ใช่ค่ะ สวยแอดแบม
สวยสวย
นี่
นะ
นะคะ
สี่พันห้านะลดห้าร้อยเหลือสี่พันถ้วนลูกค้า
คนนั้น ใช่ค่ะ สี่พันถ้วนเท่านั้น
รับไหมจ๊ะเออสวย
ว้าว ใช้ดีค่ะ
นี่เป็นไง
มา แม่ขาอย่างเงียบสิ
เงียบเงียบกันหมดเลยนะ
<laughs> ไปไหนกันหมด <laughs> คุยกันก่อน
เร่งเครื่องกันหน่อย
คุยกันก่อนเร็ว
นะคะจอยกันหน่อยจอยกันหน่อย
จอ
นะคะ
ยๆนะวันนี้
ลูกค้าเออพูดคุยกันได้นะ
ใช่
พูดคุยกับแอดมินได้อยากดูงานตัวไหนนะคะ
request มาได้เลยค่ะ
สอบถามได้เพจได้ ลูกค้าพูดคุยกันหน่อยนะคะ
ตัวนี้ตำหนิที่จะเจอนะลูกค้าก็จะเป็นพวกกระดุมหายกระดุมแตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหากระดุมใส่ได้ซ่อมได้
ใช่ค่ะ ดี ไอ วาย ได้ นี่อุ๊ยมาเล่นเล่นสีนี่
เป็นไง
สวยนะ
สวยสวย
เยอะอยู่นะนี่
เยอะมากตัวนี้อุ้ยลายนี้
มาค้ากันเลยนะลูกค้านะมี มีผ้าคลุมด้วยมีแจ็คเก็ตด้วยมีสูทด้วย
ลูกค้าอย่าลืมนะพรุ่งนี้เปิดจองนะป้าย วาย ซี
ใช่
อย่าลืมมาจองกันตอนสิบโมงครึ่งนะลูกค้าดูรหัสดูราคาก่อนได้นะที่หน้าเพจนะหนูลงไว้ให้แล้ว
ครับผมลงรายละเอียดไว้แล้วสิบโมงครึ่งเจอกัน
วายซี นี่ก็เข้าบ่อยอยู่นะช่วงนี้
อืม
งานสวยลูกค้าติด งานเกาหลี แต่ เค อาร์ จะเข้าช้ากว่าเพราะว่าเหมือนเขา โรงงานเขาผลิตช้าลูกค้า วาย ซี ผลิตไวกว่า แต่เราสั่งไปตลอดแล้วลูกค้าแต่แค่ว่ามันโรงงานเขาช้า
โรงงานช้า
อันนี้ผ้าชามัว
ผ้าชามัวนี่ผ้าชามัวด้วยลูกค้า
ชามัว
ผ้าชามัว
ชามัวโอ้ชามัวนี่หากันให้คล่อง
นะ
ซื้อเลยจ้ะซื้อข้างล่าง
ขออนุญาตขออนุญาตโกยนะลูกค้าจ้า น้องขออนุญาตหา
นี่งานหัวลูกค้า งานหัวมีสวิต
รหัส นี่ลูกค้าอุ้ยสวยอ่ะ
สี่พันเท่านั้น
อุ้ย เวอร์มาก
ลูกนี้
เวอร์มาก
อุ้ยเนี่ยสวยลูกค้า สวยสวยทรงสวยทรงดีมาก
อันนี้ที่ขึ้นคืองานหัวนะลูกค้าขึ้นไม้แขวนให้ดู
สว ย ใช่ค่ะ
อุ้ยสวย
แล้วก็จะมีผ้าคอตตอนธรรมดาด้วยผ้าสูทด้วย
อ้าวถูกแล้ว
อุ้ยนี่มาแล้ว งานที่แอดดี้ตามหานะคะ
หาจนได้ งานที่แอดดี้สรรหา
สวยลูกค้า
สวยสวย ลูกค้าเนี่ยสวยๆแบบนี้นะคะพิมพ์บอลไปไหมหนึ่งสองมันเลยนะก็สอบรีวิวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลิศ
ตัวนี้สวยมากบอส
ว้าว
ตัวนี้สวย
อู้ได้นี่ขายมือสองนะแม่นะ
เนี่ย
แพงนะ
ในจีขายเป็นพันยังได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่างานสวยงานดีแม่
โหนี่เวอร์มาก
สวยค่ะ
detail ดีอ่ะ
และสี่พันลูกค้า
คือ detail อยู่
ราคาไม่แพง
ใช่
ไม่แพงแม่
นี่ตัวสั้นตัวแบบโอ้โหแม่เอ้ยมีแต่ตัว
จริง
นี่ตัวนี้ตัวนี้เลิศ
งามๆเลย
อุ้ยตัวนี้เวอร์
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋า
เนี่ยมันมีตัวสวยๆที่ทำราคาได้อยู่
ใช่ค่ะ
ลูกค้านี่คือ เอฟ เจ หนึ่งสองห้านะนี่ งานสวยๆแบบนี้นี่งานหัวเป็นไงสวยลูกค้าสีชมพู น่ารักน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้าเห็นหุ่นทางด้านหลังไหมจ๊ะตัวเอ่อกระโปรงนี้นะคะเป็น เอฟ เจ แปดห้า นะตัวนี้คือ เอฟ เจหนึ่งสองห้า
เห็นไหม
นี่
เออ
แมทกันเลยเป็นไงแม่ซื้อคู่กันนะซื้อคู่กันได้เลยลูกค้าจ๋า
แมทกันได้ สองพันหก
แต่มา
เนี่ย
มาจากคนละกระสอบนะลูกค้า
ใช่
แต่สวยมาก
ข้างล่างข้างล่างจะเป็น เอฟ เจ แปดห้า ลูกค้าจ๋าข้างบนจะเป็น เอฟ เจ หนึ่งสองห้า ลูกค้าซื้อคู่กันเลยนะคะทางด้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยสวยลูกค้าซื้อคู่กันไปเลยจ้ะสวัสดีค่ะมียืดแขนสั้นผู้หญิงไหมคะ
อุ้ย เราไม่ได้ดูแบรนด์เลยนะ
เบอร์เบอรี่ มาแล้ว เบอร์เบอร์เบอร์
ขายตัวละร้อยตัวละร้อยสี่สิบตัวคืนทุนนอกนั้นก็กำไร
นี่สวย
ถูกต้องอุ้ยแต่ว่า
ตายแล้ว
หาตัวละร้อยให้เจอ
นี่ ขายเล่นๆนะเนี่ยตัวละร้อยอ่ะ
อืมแต่พวกผ้าทวิตอะไรลูกค้าอย่าไปขายร้อยนึงนะเสียของ
เสียของหมดเลย
เสียของ
มาขายได้แพงจริงผ้าทวิตอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่งานป้ายห้อยนะคะนี่เลยสวยมากพี่ค่ะ
ไม่ใส่นะ
งานเสื้อยืดแขนสั้นผู้หญิงเหรอคะตอนนี้จะเหลือเป็นงานป้ายเอ่อป้ายแบรนด์นะคะบอนไซก็หมดแล้วงานกินก็หมดแล้วญี่ปุ่น
อืมใส่ไว้ก็ดี
สองศูนย์เอฟเจ
ก็หมด
หมดยัง
สองศูนย์
สองศูนย์น่าจะหมดแล้วนะ
ใช่ไหมวันนี้
เสื้อยืดเหรอ
ใช่
สองศูนย์สอง
สองศูนย์เอฟ เจ
สองศูนย์ เอฟ เจเหมือนจะหมดแล้วมั้งลูกค้า
ยืดคอปก
เพราะว่ามีลูกค้าถามหาเยอะมากเลยนะ
มาน้อยด้วยอะไรก็หมดใช่ค่ะ
ถามอะไรก็หมด
หมด
ถามอะไรก็หมด
ขายดีอะ
ขายดีมากอุ้ยอิงนี่น่ะแจ็คเก็ตหญิง
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
แหม
ทีละตัวไปทีละตัว
นะคะนี่
นี่ขาย
ลูกคู่สวยๆเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกระสอบเลยจ้ะ
มา มาเลยค่ะไปเลยลูก
รายงานต่อไปนะคะ
งานต่อไป
ลูกรีวิวยังว่างนะลูกค้าถ้าสนใจ เอฟ ตามหลังได้นะคะแล้วก็มีลูกใหม่นะทักแอดมินได้เลย
ใช่ค่ะ งานสวยมากพี่ค่ะนะคะลูกแรกก็สวยเนาะกระโปรงอ่ะแม่เอ้ยมีแต่ตัวงามๆนะคะ
มาขายคู่กันได้เลยสองสองรหัสนี้
ขายคู่กันได้ Mix and Match เอฟ เจ
เดี๋ยวกางเกงผ้าร่มจากหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
กีฬา